สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำแอป Lion Earn นะครับ ในส่วนของแอปนี้เนี่ยก็เปิดมาในปีนี้นะครับ ช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะ อ่ะก็ สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกสี่ นะครับ ก็อัปเดตล่าสุดเมื่อที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะครับ เห็นว่า มีคนถอนได้นะ อันนี้ถอนเข้า Paypal นะครับ ล็อกอินเฉพาะในส่วนของเขาเรียกว่า Gmail นะครับอ่ะในส่วนของ Gmail อย่างเดียวนะ อันนี้ถอนขั้นต่ำ ศูนย์จุดศูนย์สอง ดอลลาร์นะครับ หรือว่า สอง เซนต์นั่นเองนะ ใช้คะแนนไปที่ อ่ะก็ อาจจะรำคาญตรงโฆษณานิดนึงนะครับ แอปพวกนี้ก็ประมาณนี้เหมือนกับ รอบก่อนเห็นอะไรเป็นเป็นถูน้ำแข็งมั้ง แต่ว่าตัวนี้มันถอนตรงดีที่ว่ามันถอนขั้นต่ำสองเซนไง ก็เลยน่าจะง่ายกว่านะ เราจะได้รู้ไวว่ามันมันถอนได้หรือไม่ได้นะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวนี้เห็นคน เก้าโอเค อ่ะคลิกไป ส่วนพลังงานเราสามารถรับได้ทุกชั่วโมงนะครับเนี่ยเราก็มารับตรงนี้แล้วก็แต่ละวันเนี่ยมันก็รับได้นะ อันนี้ตรงอะไรเนี่ย เอ่ออันนี้พวกรับเพชรจากการเล่นเกมนะครับ พวกแอปอื่นๆเนี่ยเราจะเช่นติดตั้งเกมอะไรพวกนี้มันจะได้จากตรงนี้นะ ก็เราสามารถเลือกเอาได้นะครับมันก็เหมือนกับเกมอื่นๆนั่นแหละ อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย เอาเดี๋ยวเอาโหลดแอป Earn Money อ๋อดาวน์โหลดแล้วก็จะได้คะแนนใช่ไหมเดี๋ยวดูมันมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมคลิกดู อืมอ๋อแอป ชื่อแอปแต่ละแอปใช่ไหม อ๋อ แอปของพวกเขานะครับเดี๋ยวเรากด เข้าแอปเราเหมือนเดิมดีกว่า อ่ะก็จิ้มจิ้มต่อนะ แต่ครั้งมันก็กดได้สามสิบครั้งก็จะได้คะแนนไปนะครับ ปุ๊บอ่ะได้ห้าโอ้โหได้น้อยเกิน โอ้โหกว่าจะถึง สองพัน คะแนนแล้วเนี่ย อ่ะกดจิ้มจิ้มไปโอ้โหได้สามได้ยิ่งน้อยไปเรื่อยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ อ่ะจิ้มไปได้เจ็ดอ่ะโอเคครับก็จะประมาณนี้ใครที่สนใจก็สามารถโหลดได้นะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วก็ โค้ดข้างล่างนะครับ ใครที่สนใจโหลดตรงนี้เลยนะครับข้างล่างเดี๋ยววันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ